สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกร นี่แกะมาได้ เจ็ดพัน ชั่วโมงแต่ว่า ใช้งานไม่ค่อยเยอะครับคันนี้ ก็แกะมาหลายปีนะ เจ้าของดูแลดีมาก Sany sy สองหนึ่งห้า C Super Ace serial แรกๆนี่ Mitsubishi ซี เอ็ม ห้าสิบ ครับ Made in Japan โอ้แข็งแกร่งครับรุ่นนี้ หลอดไฟ แอล อี ดี ไฟปิ้งมีให้พร้อม ถือว่าใช้ดีมากครับรุ่นนี้อ่าอิสุเดกาสองหนึ่งศูนย์ตั้งรับ อ่าลอกนะครับลอก เรียกว่าลอก อ่าลอกดินกันแล้วกันนะ <laughs> ลอกดินหน้าฝน โอ้ตรงนี้ตัดยูคาเสียงจะดังหน่อย ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรครับ bucket ของเขา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด พลังมา roller แปดตัวครับ carrier สอง เอ ซี อี รุ่นแรกๆ เอ ซี อี นี่อึดทนครับเนี่ย นิ่งกิ๊กครับนะ โอ้สียังรออยู่เลย <laughs> เอา สองหนึ่งศูนย์ครับสบายสบาย มา จัดนิ่มๆครับ อ่าไม่รีบไม่ร้อนครับ คือ ดูการใช้รถครับ เจ็ดพัน ชั่วโมงแล้วครับแต่รถคันนี้น่าจะ ประมาณห้าปีนะ เดินไปไหน เดินไปไหนไปด้วยครับ <laughs> เอ้รถดำวิ่งเยอะไหมเนี่ยอาจจะวิ่งน้อยพี่น้อง หน้าฝนก็ ค่อยๆแต่งไป ไปแท็กแปดสิบนะครับ สติ๊กเกอร์นี่ไม่มีนะ เหล็กรอไปเลยครับคำว่า S A N Y เนี่ย ปัจจุบันก็มีรุ่นใหม่มาแล้ว โอ้เสียงนิ่มครับ เจ้าของดูแลโอ้ยังไม่ ไม่ถลอกครับพี่น้อง ดูครับอาจจะ อาจจะเก็บสีหน่อยเนาะ บันท้ายไม่มีถลอกเลย เจ็ดพัน ชั่วโมงแล้ว เออบูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในครับเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก กระบอกสีดำ ตัวนี้น่าจะจอน่าจะ เอ้ ไม่น่าจะใช่ทัชสกรีนนะ อ่าฤดูการทำนาพี่น้อง เห็นได้ว่านี่เขียวขจีเลย โซนนี้ก็ข้าวมะลิครับข้าวมะลิหอม เดี๋ยวอีกเดือนสองเดือนก็จะวิ่งตามรถเกี่ยวให้น้องได้ชมกันหน่อย ครับ เค เจ็ด วี นะครับ เค เจ็ด วี เครื่องยนต์ Made in Japan นะครับ เอ ซี อี เอ ซี อี น่าจะไม่ผลิตมาแล้วพี่น้องนะครับ ตัว สองหนึ่งห้าสี่ โอ้น้ำหนัก นู่นแหละครับเบียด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 ยี่สิบสองแหละตีไปยี่สิบสองแล้วนะ ตัวเดินคายาบ้าครับ ปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี เครื่องมิตซูบิชิ หลอดไฟ แอล อี ดี โอ้สมัยนั้นก็ค่าตัวนี่ สามกลางกลางมั้งเอ้า ไม่กล้าครับ ซีดีห้าร้อยมาแล้ว แคบหน่อยครับแคบหน่อย แต่ว่าดินแข็งดีครับ โอ้ ทำทางลงตั้งลำ อ่าน่าจะเป็นงานเหมือนงานลอกคลองน้องสักอย่าง เอาดินออกไปเพราะว่าดินเยอะครับนะ เอาไปถมข้างหน้า ข้างล่างดินดานครับนะ ดินดานแข็งโป๊ก ก็วิ่งได้ครับ ไม่มีปัญหา เออ ตัดยูคาลิปตัสครับนะ ยูคาลิปตัสก็เป็นไม้เศรษฐกิจ ดูแลด้วยแม็กซานี่ครับสำหรับซานี่ ปัจจุบันก็ สองศูนย์ห้า เอช ดี บี ซี หนึ่งร้อยสี่สิบ ซูเปอร์ โอ้ แกมีต่อไม้แซะครับ คนขับก็ฝีมือแต่ว่าแกขับ ขับนิ่มครับนะขับหมายถึงว่า แกไม่รีบไม่ร้อนครับนะ เหมือนต้นไทยเจริญนะคล้ายๆกัน นี่เจ็ดเจ็ดพันชั่วโมงยังยังเปรี้ยอยู่ครับนะ ยังรอเฟี้ยวเลย เอา มีฟุโซ่ครับ เมกะ อ๋อ หนึ่งอุ้มครับหรือว่าหนึ่งตัก โอ้ ตัดยูคา ยูคาก็น่าจะกิโลละบาทครับนะ บาทหรือบาทกว่า สองอุ้ม โอ้ติดเครื่องเขาดีจังเนี่ย หลอดไฟห้าดวงครับ โอ้ลงลึกเหมือนกันนั่นเนี่ย อ่าร้อยห้าสิบแปดพลังมาเป็นของมันเร็วครับนะ ของมันเร็ว ประหยัดครับประหยัด โอ้บุกนี้ก็ยังเปรี้ยอยู่นะ ว้า โอ้ย น่าจะสองร้อยสิบแล้วเนี่ย เจ โอ แปด ซี หลบก่อนนะ หลบคนตัดยูคาด้วยพี่น้อง โอ้บุโซตัวเก่าเนี่ย ก็หน้าฝนมีงานก็ดีแล้วครับพี่น้องนะครับรถขุดส่วนใหญ่จะจอดกัน เฮ้รุ่นนี้มือสองกันจะมีปล่อยกันอยู่ครับนะ ปล่อยก็จะอยู่ประมาณล้านล้านต้นๆนะล้านต้นๆ ขึ้นอยู่กับสภาพรถ ล้านกลางๆหรืออาจจะสองล้านนะ แล้วแต่ชั่วโมงและสภาพรถครับ โอ้ ก็ถือว่า ถือว่าสุดคุ้มนะครับเนี่ย ใช้มาห้าหกปีแล้วเจ็ดพันชั่วโมงเนี่ยเอ๊ะถึงไหม ใช้ไม่เยอะครับ ปีละ น่าจะ ห้าปีครับห้าปีได้ ใช้ปีละพันกว่าครับพันกว่า เชื้อเพลิงลักษณะนี้ก็ อยู่ประมาณสามถึงสี่พันครับนะ สามพันห้าครับ สองอุ้มครับ ห้าฟัน เมื่อกี้นี่สองชั้นนะ เสริมเหล็กอ๋อ ก็สายแข็งบุรีรัมย์อีกสายหนึ่งครับ นะ วงสวิงก็สิบสองรอบต่อนาทีครับ เดี๋ยวได้ดูมีคุณปู่มาด้วยพี่น้อง คุณปู่ซามูไร มาร์คทรีครับนะ อ้าวฟุโซ ออกตัวได้ วิ่งอย่างนี้น่าจะได้อยู่สิบกว่าเที่ยว สิบกว่าเที่ยวได้ อ่ะ เวลาหมดหมดเวลาพี่น้องสิบเอ็ดนาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ